มาค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำ มะยงชิดกันนะ ปอกมะยงชิดนะ คว้านเม็ดนะคะ คว้านเม็ดไปแช่ตู้เย็นกันนะคะทุกคน มาค่ะ มานะคะ มะยงชิด นะเออตอนแรกอันดับแรกเราต้อง ล้างน้ำก่อนนะ ตัดหัวค่ะ ตัดหัวล้างน้ำนะคะทุกคน ตัดหัวล้างน้ำค่ะ เพราะว่ายางเต็มเลยเนาะ ดูนะคะ ยางเต็มเลยนะ ไม่งั้นยางกัด ลิ้นกัดปากนะคะ มันจะไอเนาะ มันจะทำให้เราอักเสบนะคะ คออักเสบนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ ล้างก่อนเนาะ ล้างค่ะ แล้วมาปอก ล้างแล้วมาปอกค่ะ ล้างแล้วปอกนะคะ แล้วก็คว้านเม็ดนะคะ ขออนุญาตปอกแป๊บหนึ่ง นะคะ เปลือกไม่ต้องเยอะนะคะ เปลือกไม่ต้องเอาออกเยอะนะคะ เพราะว่า เขามีเนื้ออยู่นิดเดียวเนาะ เดี๋ยวจะไม่เหลือเนื้อให้เรากินนะ ปอกง่ายๆเองนะ บางคนเขากินทั้งเปลือกได้เนาะ แต่เรากินไม่ได้ บางคนแพ้นะคะ แพ้ยางนะคะ มันจะไอเนาะ นี่ค่ะ คว้านเม็ดค่ะ นี่นะคะ คว้านเม็ดเลยนะคะทุกคน เสียบไปค่ะ คว้านค่ะ นี่นะคะ สองด้านนะ มีดมันไม่ยาวเนาะ ก็ใช้สองด้านเลยค่ะ นี่ค่ะ ทะลุกันแล้วนะคะทุกคน ไปแล้ว นะคะ นะคะ ดูต่อ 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 ทำยังไงจะเห็น อย่างนี้ใช่ไหม นี่ อันนี้ปอก นะคะ อย่าเปลือกออกเยอะนะคะ เพราะเนื้อเขาไม่ไม่เยอะนะ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ มันจะมี มะปรางอีกนะคะ เดี๋ยวจะทำมะปรางแช่อิ่มเนาะ มะปรางเขาจะเปรี้ยว อันนี้ อันนี้ไม่ต้องแช่อิ่มนะคะทุกคน อันนี้มันหวานอยู่แล้วนะ ถ้าเราแช่อิ่มอ่ะมันจะได้กินนานๆ แช่ตู้เย็นไว้เลย นี่นะคะทุกคน ใส่ถุงมือไม่ถนัด ลองดูแล้ว ไม่เป็นไรเราล้างมือกินเองเนาะ ทำเองกินเองเนาะ ทะลุแล้วนะคะ นี่นะคะ ออกมาได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะทุกคน เพราะบางทีเรากินไม่ทันอ่ะ เรากินไม่ทันเราปอกแช่ตู้เย็นไว้เลย ถ้า อ่า ไม่มีเวลาจะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ปอกเอาไว้เลยค่ะ แช่ฟิตไว้นะคะ ปอกแล้วก็คว้านเม็ดแช่ฟิตไว้นะคะ ไว้กินทีหลังได้นะ ไม่เสียนะคะทุกคน ดีกว่าเราปล่อยทิ้งไว้ให้มันเน่าเนาะ เนี่ย เก็บไว้กินวันหลังได้ค่ะ บางทีเรามีผลไม้หลายอย่างเงี้ยค่ะ กินไม่ทันเนาะ ก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ คว้านเม็ด เดี๋ยวจะลองมีดธรรมดาดูเนาะ มีดที่เราใช้ปอกนะ มันทำได้ไหมนะ ถ้าไม่มีอ่า มีดแกะสลักว่าจะทำได้เปล่า เดี๋ยวลองดูเนาะ ว่ามันจะทำได้ไหม น่าจะทำได้นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เนื้อหมดเนาะ อย่าลืมล้างนะคะทุกคน สำคัญมากเลย เพราะว่ายางมันเยอะ แอดจ๋ากลัวมันกัดเวลาเด็กจะกินนะนะ มันจะทำให้เราไอหรือผู้ ผู้สูงอายุนะ ทำให้เราอักเสบนะ คออักเสบนะ แอ แอดเป็นนะคะ เป็นบ่อยนะคะ สังเกตดูตัวเองดีๆนะคะ นี่นี่ ลองดูเนาะ มีดธรรมดานะ มีดธรรมดาเนี่ย เป็นยังไง ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่ต้องระวังมือนิดหนึ่ง นี่ ก็โออยู่นะ แต่มันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน นี่ มันจะไม่สวยเนาะ แต่ถ้าเราไม่เอาสวยก็ได้อยู่นะ ถ้าเราไม่เอาสวยก็ได้อยู่นะ นี่ค่ะ โอเค กลับด้าน เรียบร้อยค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ นะคะ แช่ แช่ตู้เย็นไว้เย็นๆนะ นะ เดี๋ยวเด็กๆกลับมาจากทำงานก็จะได้ทานกันเย็นๆนะ เราอยู่บ้านเราก็ทานได้ เย็นๆอร่อยมาก หวานฉ่ำมากนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำมะปรางแช่อิ่มนะคะทุกคน มะปรางแช่อิ่มเนาะ โอเคค่ะ